สวัสดียามเช้าของวันจันทร์ที่สิบเก้าป่ะวันเนี้ย วันจันทร์ที่สิบเก้า อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวานเลยส่งของเสร็จแล้วมันเข้าเมืองมันจะได้เหรอวะเนี่ย รถติดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงจะสิบห้าแล้ว รถก็ปกตินะอันนี้ไม่ใช่ว่ามันติดเพราะว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นมันมันเป็นช่วงเวลา rush hour ตอนเช้าของขาเข้า Stockholm นะครับ ติดติดแบบนี้อย่างชอบเลยนะครับ เราก็ได้แต่ตามน้ำไปอ่ะเราทำอะไรไม่ได้นะครับ เราจะรีบไปไหนก็ไม่ได้นะครับ เมื่อวานตัดต่อคลิปแรกเสร็จก็ลงเลยนะ จะพยายามถ่าย ลงอาจจะทุกวันหรือไม่ก็วันเว้นวันนะครับแล้วแต่ว่ามันมีอะไรให้ชมให้ดูกันนะผม ถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็คือว่ามันไม่ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันก็ขับอย่างเงี้ยแหละจะให้ผมถ่ายทั้งทุกวันก็มันก็ยังไงไงอยู่เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดูนะ ใช่ไหมล่ะ จากเคยถ่ายเป็นอาทิตย์ก็เริ่มมาถ่ายแบบ ถี่ขึ้นนะครับอาจจะวันเว้นวันหรือสองวันเว้นอะไรเงี้ย แต่ก็จะพยายามลงภายในอาทิตย์นี้นะครับ จะพยายามลงภายในอาทิตย์หนึ่งให้หมดเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เก็บไปลงวันเสาร์อาทิตย์ มัน มันนานเกินอ่ะผมว่ามันนานเกินอ่ะท่านผู้ชมคงคงคิดว่ามันนานเกินอ่ะ เป็นอาทิตย์อ่ะ ที่ผมทำอย่างนั้นแต่ก่อนก็เพราะว่าผมตัดต่อในคอมนะต้องกลับบ้านไปแล้วค่อยถึงจะตัดต่อได้ แต่ว่าพอซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วมีที่เยอะขึ้นก็เลยตัดต่อในมือถือลงได้นะครับ แต่ว่าตัดต่ออาจจะไม่ดีนะครับอาจจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝีมือการตัดต่อผมก็ได้แค่นั้นแหละ ความรู้ด้านการตัดต่อผมยังอันน้อยนิดนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็ต้องพยายามปรับปรุงกันต่อไป เมื่อคืนนอนไม่ค่อยได้เลยเมื่อคืนอ่ะ เป็นแบบเหมือนจะหลับนะแต่ก็รู้สึกตื่นตลอดเวลาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ติดกันเป็นว่าเล่นเลย อู้ Porsche คันนี้สวยอะ น่าจะเป็นรถยืมนะ รถยืมหรืออาจจะเป็นรถของเขาใช้งานนะชื่อว่าอะไรวะเนี่ยมาคอม อ่านถูกไหมวะมา มาราว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกอะเพราะว่าอ่านตัวหนังสือเขาไม่ออกแต่โคตรสวยเลยดูดิ ผมชอบไฟท้ายอะผมชอบไฟท้ายอะไรแบบเรียบง่ายแบบนี้นะแบบขีดเส้นเดียว เรียบง่ายไม่อะไรมาก บี เอ็ม เอ็กซ์ สี่ Ford นะครับ Kia ก็มา ไหนว่า Ford Volvo วี หกสิบ ก็สวยนะ Volvo มันดู Volvo นี่เป็นรถที่แบบ standard ที่สุดในสวีเดนที่แบบ ใครๆก็ต้องขับอ่ะมันมันดูเรียบง่ายอ่ะ แต่ว่ามัน โอ้ ห้าสามศูนย์ อี นะครับไฟท้าย จะถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไฟท้ายแบบ ห้าสามศูนย์เนี่ย เนี่ยเวลารถติดผมก็นั่งดูรถนะครับนั่งดูรถไม่มีอะไรทำ เวลารถติดแบบนี้ก็หาอะไรทำแก้เบื่อนะครับ รีบไปก็เท่านั้นแหละ โตโยต้า รุ่นนี้ก็สวยนะ แต่ผมชอบรุ่น Corolla เอส ยู วี มากกว่านะครับ เนี่ยเนี่ยผมชอบรุ่นนี้ ห้า ห้าสองศูนย์ ดี เป็นคอมบี้นะครับ แต่น่าจะไม่ใช่ M Sport น่าจะเป็น Sport Line หรือไม่ก็เอ่อ Luxury อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าท้ายมันไม่ใช่ M Sport Package นะครับ เมื่อกี้แต่ไฟท้ายสวยผมชอบไฟท้ายตรงนั้นแหละ อันนี้ก็ Tesla รุ่นใหม่น่าจะรุ่นปัจจุบันหรือเปล่าไฟท้ายเป็นอย่างนั้นอะ น่าจะไม่ใช่นะไฟท้ายมันยังแบบเป็นจุดๆๆๆอยู่แต่มันคล้ายๆอะ Tesla ก็ มันไม่ไม่แปลงโฉมสักทีอะมันยังไม่ถึงแบบ รุ่นที่พีคอะไรเงี้ย เอ็กซ์ ซี หกสิบ ก็ Cross Country ก็ถือว่ารถดีรถรถโอเคเลยนะครับรถใหญ่พอดีเลย นั่งดูรถไปเลย เอ็กซ์ ห้า นะครับใหญ่ไปหน่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทรงมันเหมือนกล่องกล่องขับเคลื่อนได้เนี่ยเนี่ย Polestar ถ้าวันหนึ่งผมจะซื้อรถไฟฟ้าน่ะผมว่า Polestar นี่น่ามองนะ น่าจับตาดู มันถึงไฟท้ายมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ก็มันก็สวยอ่ะ มันก็เท่ไปอีกแบบนะครับ เราได้แต่ติชมรถไปนะครับมีตังค์เมื่อไหร่ค่อยซื้อ ตอนนี้เราอยู่แถวชิสตาหรือเปล่าหรือแถว ตรงนี้ชื่อว่าแล้วจำชื่อไม่ได้แล้วผมเคยมาบ่อยอยู่แต่ก่อนอะ ที่จริงเปิด Adaptive Cruise Control ไว้เลยก็ได้นะครับ ถนนก็โอเคนะถึงแม้หิมะจะตกเมื่อคืนแต่ถนนก็โอเคเพราะว่าฝนมันตกลงมาทีหลัง น่าจะไม่ลื่นตอนแรกผมยังกังวลอยู่ว่าผมต้อง ต้องย้ายของจากพ่วงมารถหรือเปล่าเพื่อจะได้มีน้ำหนักกดถนนนะครับแต่ว่าไม่ต้อง คิดว่าไม่ต้องทำหรอก น่าจะไปได้อยู่ แล้วรถข้างหน้าเนี่ยมันมาแทรกอะไรข้างหน้าเราเนี่ยอยากจะไปซะเหลือเกินนะ คิดว่าหน้าร้อนนี่ผมจะ ซื้อรถใหม่นะครับต้องไปรอดูกันว่าซื้อรถรุ่นอะไร ยังแบบ ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับยังตัดสินใจไม่ค่อยได้เลย อยากจะซื้อมาแล้วก็ใช้สักห้าปีอะไรเงี้ยค่อยเปลี่ยนทีนะครับห้าปีเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ เอาไว้นานๆหน่อย ตาม จี พี เอส ไปก็เหมือนมันจะให้เราไปออกทางสนามบินหรือเปล่า แต่ผมไม่ไปนะผมจะไปทางนี้ผมมาทางนี้ผมก็กลับทางนี้อ่ะเออจะไปทางอื่นทำไมล่ะ น่าจะเพราะว่ารถติดแหละมันก็เลยอยากให้เราไปทางอื่นครับ แต่มันก็เสียเวลาเท่ากันนั่นแหละ Stolzer Stolzer อ่าโอ้ทำไมแถวนี้กว้างแถวนี้มันโล่งจังอะ รู้สึกคนจะออกตรงนี้กันหมดเลย โอ้ย แล้วแท็กซี่คันนี้มันไม่ไปเหรอเนี่ยมันมา ขับอะไรอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไปก็ไปนะไม่งั้นแซงขวานะ แซงขวานี่จะอันตรายนะทุกคน ใครที่ จะแซงขวานี่ก็ดูดีๆนะครับรถ <coughs> มาที่เราแซงขวาเนี่ยโอ้ย <coughs> สเลด มาที่เราแซงขวาไปเนี่ยรถที่อยู่เลนในอ่ะเขาเขาจะออกใช่ไหมล่ะเขาจะออกมาเลนนอก ไม่ได้ดู แต่ที่สวีเดนนี่เขาห้ามแซงขวากันนะทุกคนใครไม่รู้นะ <coughs> Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ไฟท้ายโอเคนะผมว่าไฟท้ายสวยดี แต่มันสั้นไปหน่อย รถ เอส ยู วี ไม่ค่อยถูกใจวัยรุ่นเท่าไหร่นะครับ วี หกสิบ นี่กำลังพอดีเลยสำหรับวัยรุ่นนะถ้าเป็น Volvo นะ เนี่ย วี หกสิบ กำลังโอเคเลย มันไม่ยาวมาก วี เก้าสิบ ผมว่ามันยาวแบบยาวเวอร์อะยาวเวอร์ไปหน่อยแต่ วี หกสิบ นี่กำลังพอดีเลย อันนี้รถรถคันนี้เพิ่งออกใหม่นะเนี่ย รถบรรทุกคันเนี้ยแต่เขาปิดไฟไว้ดิ เนี่ยอย่างสวยเลย ผมชอบลายมันนะลายมันเท่ดี อย่างสวยเลยนะครับเพิ่งออกใหม่เลย ก็เข้ามาอยู่ในเลนสามเลยนะทุกคนนะเข้ามาอยู่เลนในสุดเลย ในสุดที่รถบรรทุกวิ่งได้นะ แต่ถ้าใครขับรถเล็กก็เข้าไปวิ่งเลนในสุดเลยได้เลยนะครับใครที่จะลงใต้นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม สองเส้นในเนี่ยจะลงใต้นะครับใครที่คิดว่าตัวเองจะลงใต้แบบไม่ต้องโค้งไม่ต้องออกใน Stockholm ก็ไปอยู่เลนในสุดเลยนะถ้ารถเล็กอ่ะ ส่วนถ้ารถใหญ่ก็ ถ้ารถใหญ่ไม่เกิน สามจุดเจ็ด ตันก็มาวิ่งเลนเกือบในสุดนะครับ เพื่อที่จะลงใต้นะครับ อันนี้มันเป็นประสบการณ์นะใครที่เข้ามาดูช่องผมใหม่ๆจะรู้นะว่ามัน มันคือประสบการณ์ของผมเองที่ ที่เลือกเลนใน Stockholm นะครับ ใครที่มาขับใน Stockholm ใหม่ๆนี่น่าจะงง งงกับเลนมากเลยนะครับแต่ว่าแนะนำให้อ่านป้าย แนะนำให้อ่านป้ายเลยนะครับเหมือนเดิม ใครที่ขับใน Stockholm ง่ายๆ Stockholm เยตบอยเมืองใหญ่อะ ให้อ่านป้ายให้ดูป้ายนะครับ จี พี เอส ก็เปิดไว้เปิดไว้เป็นทางเป็นทางเลือกนะครับ แต่ว่าแนะนำให้อ่านป้าย จะจะช่วยได้เยอะมาก <coughs> เนี่ยป้ายมันก็บอกอยู่ว่าสองเลนในนะครับไปใต้ไปเฮลซิงบอยนะครับเฮลซิงบอยส่วนสองเลนนอกเนี่ยไป Stockholm อาจจะออกอยู่แถวบรุมมาหรือออกแถว เอ่อซวนนาหรืออะไรงี้ก็ว่าไปนะครับมันจะมีเนี่ยเฮลซิงบอยเยเตบอยก็ลงใต้นะครับ <coughs> ใครที่ไปเยเตบอยใช่ไหมล่ะจาก Stockholm ก็จะไปออกที่เซอร์เดเทเลียนะครับเซอร์เดเทเลียก็ อี สิบแปด ตัด ตัดผ่านไปเยเตบอยเลยนะครับ ส่วนเฮลซิงบอยก็ลงใต้ รัวๆแบบตรงๆดิ่งเลยไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะครับ <coughs> ไป รถเยอะมากเลย ผมไม่เคยขับรถเยอะขนาดนี้แบบ เคยเคยก็เคยแหละแต่ว่าไม่ใช่แบบทางไกลแบบนี้นะผมเคยขับแต่แบบแป๊บเดียว เข้าเมืองออกเมืองเฉยๆแต่นี่ผมเข้าเมืองอย่างเดียวเลยนะครับ รถถือว่าเยอะเยอะพอสมควร เนี่ยรถเล็กวิ่งเลนในได้เลยเลนในมันจะส่วนมากจะเร็วนะ ส่วนมากจะเร็วเลนใน บางคนขับช้าก็ไปวิ่งเลนในก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะ เนี่ยอันนี้น่าจะสี่หรือเปล่าสี่อะไรก็ไม่รู้แต่ไฟท้ายมันแปลกๆอ่ะไฟท้ายที่ผมชอบสุดก็น่าจะปีสิบแปดนี่แหละของ บี เอ็ม สี่ Series นะครับ ที่มันจะเป็นคล้ายๆรูปดาบอ่ะรูปรูปแบบเป็น เป็นเหมือนหูหูแมวอ่ะ Toyota Camry นะครับ ไฟท้ายก็ ไม่ถูกใจวัยรุ่นเท่าไหร่นะแต่ก็แต่ก็สวยนะข้างหน้าก็โอเคแต่มันดูทรง Luxury นะมันดูทรงแบบ ผู้ดีอย่างเงี้ยครับ businessman อะไรเงี้ยครับ Toyota Camry ผมก็มองไว้อยู่นะ Toyota Camry รถรถครอบครัว อาจจะ ตรงตรงสเปคก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมยังวัยรุ่นอยู่ผมขอเลือกรถที่ อาจจะแรงหน่อย อันนี้ บี เอ็ม สาม รุ่น Minor Change แล้วนะเป็นไฟท้ายแบบนั้นแล้วนะเป็น Facelift หรือเปล่า แต่เป็นไฟท้ายแบบ แบบอื่นแล้วนะไม่ใช่แบบเส้นละ ไม่ใช่ Minor Change นี่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรว่า แอล ซี ไอ เหรอ อะไรสักอย่างเนี่ยของ บี เอ็ม จำไม่ได้ปะ Minor Change นี่เป็นเป็นตอนที่มันเปลี่ยนลุคหรือเปล่าเปลี่ยนทรงนิดนึงปรับทรงให้เข้า พวก facelift อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ย อันนี้เป็นรุ่นก่อนนะครับรุ่นก่อน แอล ซี ไอ ไฟท้ายจะเป็นเส้นอยู่ เนี่ยก็ลงเลยเออพอเปลี่ยนเส้นมาแล้วก็ถือว่าโอเคโอเคขึ้น เนี่ยเห็นไหมสองเส้นที่ผมบอกข้างนอกมันจะเข้า Stockholm หรือไม่ก็ไปลินดิงเยอร์ลินดิงเยอร์ก็ตัดออกไป ฝั่งซ้ายนะครับออกไป มันจะเป็นเกาะมันจะข้ามข้ามฝั่งไปนะครับ ใครที่ลงใต้ก็อยู่นี่แหละ ลงไปนะครับอ่านป้ายอ่านป้ายศึกษา อ่านป้ายเอา มันไม่ยากมันไม่ยากทุกคน ทุกคนเคยเป็นมือใหม่นะผมเคยเข้า Stockholm ครั้งแรกผมก็งงนะผมไป เหมือนจะหลงนะแต่ก็ไม่หลง เหมือนตาม จี พี เอส ไปนะแต่ก็ไม่หลงนะ จนผมต้องเริ่มหัดอ่านป้ายเพราะหัดอ่านป้ายแล้วทุกอย่างคือทุกอย่างคือดีขึ้นอ่ะผมไม่หลงเริ่มจับทางได้อะไรเงี้ยครับ ทุกคนเคยเป็นทุกคนเคยเป็นมือใหม่หัดขับ ไม่ใช่ว่าเกิดมาจะเป็นเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวใครที่มันจะไปก่อนเนี่ยก็ให้เขาแซงไปนะครับส่วนเราก็อยู่ของเราดีๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะทุกคน ขับรถนี่ก็ อย่าไปใส่ใจคนอื่นเลยนะครับ คือเออพวกมึงเก่งอะอะไรเงี้ย เรามือใหม่อะไรเงี้ย เก่งเกิน ผมก็ผมก็คิดอยู่นะว่าผมผมก็เก่งอะผมขับรถเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่า ถึงจะเก่งแค่ไหนมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นเลยมันก็ยัง มันก็ยังมีคนที่ คนที่แบบคอยจับผิดด่าเราอะไรเงี้ย <laughs> ยิ่งขับรถบรรทุกนี่ยิ่งเจอบ่อยนะ เนี่ยเราจะเปลี่ยนเลนไปเลนสามเลนนอก ซึ่งเลนนอกเนี่ยมันจะเป็นสองเลนลงใต้แล้วนะ หลังจากที่ หลังจากที่สองเลนลงใต้ สองเลนในลงใต้แล้วนะครับก็จะมาเจอสองเลนนอกลงใต้นะครับก็ออกมา พอพอวิดพอวิดอุโมงค์แล้วก็ออกมาอยู่เลนนอกได้เลยนะครับแต่อย่าออกไปนอกสุดนะเพราะว่าเนี่ยทางมันเบี่ยงเข้ามา อย่าออกไปเลนนอกสุดนะ ให้อยู่เลนเลน เนี่ยมันก็อยู่นอกสุดนั่นแหละเออพอมันเบี่ยงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้าอุโมงค์อีกรอบนึงมันก็จะเป็นสี่เลนแล้วนะครับก็ผมจะออกไปอยู่เลนนอกสุดเลยเพราะว่าผมจะออกอีกไม่กี่กิโลหลังจากนั้นนะครับ ใครที่จะลงใต้ต่อไปก็อยู่เลนนอกสุดได้เลยนะครับอยู่เลนนอกสุดได้เลยแล้วก็ตาม อี สี่ ลงไปเลย อี สี่ Helsingborg ตามป้ายไปนะครับ เป็นวิธีขับผ่าน Stockholm แบบง่ายๆไม่งงนะครับก็คือตามป้าย อี สี่ Helsingborg อย่างเดียวเลย อ่านป้ายนะครับมีป้ายก็อ่านครับ ขยันหัดอ่านป้ายฝึกอ่านป้าย จี พี เอส เปิดได้นะครับแต่อย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าไปงมงายกับ จี พี เอส มากเกินไปนะครับ มันจะพาเราหลงซะมากกว่า เดี๋ยวแบบบางครั้งมันก็แบบ แนะนำเส้นทางนี้นะให้เราไปทางให้ทางนี้เร็วกว่าเงี้ยมันก็จะพาเราเข้าเมืองอะไรก็ว่าไปนะครับ พอเข้าเมืองแล้วอ่าเริ่มแล้วเอาอะไรวะนี่เข้ามาทำอะไรในเมืองก็ว่าไปนะครับ อันนี้ตามประสบการณ์ ของผมนะทุกคนนะแนะนำให้กัน ช่วยกันนะครับ คนไทยขับรถในสวีเดนก็อาจจะมีงงนะครับอาจจะมีงง ช่วยช่วยกันไปทุกคน ผมประสบการณ์การขับรถเนี่ยของผมเนี่ยก็เยอะผมไปมาหลายเมืองแล้วนะครับผมก็เลย ก็เลยมีประสบการณ์ อาจจะเยอะกว่าคนปกติก็ว่าได้นะใครมันจะขับรถทั้งวันทั้งคืนไปตั้งหลายจังหวัดอะไรเงี้ยก็ว่าไปใช่ไหมล่ะเออคนขับรถบรรทุกก็หนึ่งในนั้นนะที่ทำอย่างนั้นนะ ส่วนรถบรรทุกคันนี้มันจะไปไหนวะนี่ ทุกพี่เล่นอยู่เลนกลางเลยนะนี่ แล้วเราก็ไม่กล้าไปซะด้วยดิเผื่อเขาจะเปลี่ยนเลน เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเลนเป็นเลนนอกสุดละเราอยู่เลนนี้แหละ จังหวะตรงนี้นะทุกคนใครที่อยู่เลนนอกสุดระวังนะจังหวะเข้าอุโมงค์ตรงเนี้ย รถมันจะออกมา ให้ระวังนะให้ระวัง นะ รถบรรทุกข้างหน้าผมเบรกผมก็เบรกตามเลยนะผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะไปไหนนะไม่กล้าไปแทรกกันดิกลัวเขาไม่เห็น แต่ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเลนนอกละก็ปล่อยเขาไปครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่กิโลผมก็จะออกละ เออดีขึ้นหน่อยเว้ยมันไปติดเอาตรงแรกๆนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนครับ เอ้ยทำไมเขาขับช้ากันจังวะเนี่ย เปลี่ยนเลนครับโอ้ยลูกพี่ขับช้าขนาดนี้ ไม่มีรถนะ ดูกระจกดีๆนะครับ ดู กระจกหลังกระจกข้าง ก่อนที่จะเปลี่ยนเลน ที่จริงเราก็ดูก่อนรอบแรกนะครับดูกระจกก่อน รอบสองตีไฟเลี้ยวนะครับรอบสามดูกระจกอีกที เพื่อชัวร์นะครับให้เขาให้เขา ชะลอให้หรือให้เขาเห็นแล้วนะว่าเราจะเราจะเปลี่ยนเลนละเขาก็จะชะลอให้เขาก็จะ แล้วรอบสามก็ค่อยเข้ามานะครับเวลาเวลาเปลี่ยนเลนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแบบกระทันหันนะไม่ต้องแบบกึกนะครับไม่ต้องแบบหักเลยไม่ต้องนะครับค่อยๆเข้านะครับมันไม่มีใครว่าหรอกนะครับ ผมเจอบ่อยนะไอ้พวกที่จี้ตูดเนี่ยเหมือนแบบมึงรีบอะ แล้วมันก็แบบชอบตีไฟสูงไล่เราอย่างนี้ใช่ไหมเวลาผมเปลี่ยนเลนผมไม่สนใจนะผมเปลี่ยนช้าๆแบบชิวๆเออเหมือนแบบอารมณ์กวนมันนิดนึงอะเออมันจะรีบไปไหนอะไรเงี้ยนะ อ่าแล้วผมก็จะออกละ ไปเอาพ่วงกันหน่อย ตอนนี้ก็จอดพักอยู่ที่ แถวเวสเตอร์เลก ที่ใหญ่ดีนะดูดิ ปกติแล้วรถเต็มนะตรงเนี้ยแต่วันนี้ไม่เห็นจะเต็มเลย ฝั่งนู้นก็เป็นห้องน้ำแล้วก็รถเล็กจอดนะรถบรรทุกก็จอดตรงนี้แล้วมันจะมีทางลงไปมอเตอร์เวย์ก็จะมีจอดอีกนิดนึงนะ อากาศก็ฟ้าฟ้าครึ้มครึ้มครึ้ม เหมือนเหมือนจะฝนตกใช่ไหมแต่มันตกไปแล้วดิแต่มันก็ไม่ตกต่อ แล้วก็หิมะตกแล้วก็ฝนตก ไม่รู้ว่าเป็นไรวันนี้ จอดแบบนี้ก็เช็ครถหน่อย ดูว่ามีน็อตหลุดไหม พ่วงหลุดไหมสายหลุดไหม ประตูเปิดไหมก็ว่าไป เราจะลงไปที่บริษัทเอาพ่วงไปไว้เอาเทรลเลอร์ไปไว้นะไปถอดเทรลเลอร์ไว้ แล้วก็เอาแต่ dolly เอา dolly ไปเราจะไปเอา ไปเอาเทรลเลอร์ที่ ฮัมสตา โอเค วันนี้ก็เป็นวันง่ายๆนะของ ของก็ส่งไปเสร็จประมาณตอนตอนเที่ยงปะ ไปรอส่งของที่ Stockholm โคตรนานเลย ไม่รู้ว่าจะรออะไรตั้งนาน รอเป็นชั่วโมง ใครมาจอดไกลๆนะ รถเล็กอะ สแกนยัง เฮ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เฮ้ย แหมฟังมนแคนซะด้วยนะ ใครคิดว่าขับรถบรรทุกที่สวีเดนแล้วเราจะฟังเพลงแบบ Cowboy Country Road อะไรเงี้ยไม่ใช่นะเราฟังมนแคน มนแคนแก่นคูน ว่าจะกินพิซซ่าเพิ่งกินไป ไอ้พิซซ่าอันนึงอะ แต่เราเหลือตั้งห้า ใช่ไหมวะซื้อมาหกใช่ไหมก็กินไปนึงก็ต้องเหลือห้าเออ กินได้อีกอันนึงเออกินได้อีกอันนึงนะเนี่ย แล้วเข้ามากันใหม่แล้วกัน อยู่บริษัทละ โอ้โหตัดคลิปไปตั้งแต่ตอนไหนวะ ตอนเรารับเสร็จใช่ไหม นี่ก็เป็นบริษัทนะดูได้ว่า เขาเอา dolly มาจอดไว้อย่างงี้เพราะว่า อาจจะไม่ต้องการอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะมีเบอร์ของมันนะครับ นี่ก็รถผมได้ยินเสียงเพลงไหม ผมเปิดเพลงดังไปไหม <laughs> เปิดซะดังเลย ตอนนี้เราเอาพ่วงเอาเทรลเลอร์มาทิ้งไว้นะเพราะว่าผมจะไปฮัมสตาเพื่อที่จะไปเอาเทรลเลอร์อันใหม่ที่เขาส่งข้ามมาจากเดนมาร์ก ไปต่อเอานะก็มีแต่ รถเปล่านะ ไม่ได้เอาของไปด้วยจากนี้ไปก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ คิดดูดิวิ่งรถเปล่าไปชั่วโมงครึ่ง เอาแต่ dolly ไปนะอันนี้มันชื่อว่า dolly นะทุกคน ถ้าใครไม่รู้ dolly dolly มันจะเป็นแค่ต่อกับรถใช่ไหมล่ะพ่วง แล้วก็เป็นเล็กๆอย่างนี้เพื่อที่จะไปต่อกับพวกเทรลเลอร์ อีกนะครับ ก็คือมันจะเป็นสองสองต่อใช่ไหม เขาเรียกว่าสองต่อสองข้อพับสอง สองพับเขาเรียกว่าอะไรวะข้อพับอ่ะ คือตรงนั้นตรงนึงแล้วก็ตรงนี้ตรงนึงนะครับ เดี๋ยวนี้มีสามสิบสี่เมตรเข้ามาก็จะเป็น ต่ออันนี้ ต่ออันนี้แล้วก็ต่อเทรลเลอร์แล้วก็ต่อเทรลเลอร์อีกอันนึงหรือไม่ก็เอ่อต่อเป็นพ่วงอีกอันนึงอยู่ข้างหลังนะครับ Dolly ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใครที่ไม่รู้จักนะ ดูง่ายๆสังเกตง่ายๆว่า dolly นี่คืออะไรคือ ที่ต่อเนี่ยมันจะมีไฟนะครับเขาเรียกว่า dolly ถ้าไม่มีไฟแล้วมันจะติดกับพ่วงเลยก็คือไม่ไม่ได้เรียกว่า dolly นะมันติดกับพ่วงเลย อันนั้นเขาจะเรียกเป็นพ่วงเลยนะก็คือ släp ส่วนอันนี้ ถ้าเราเอา trailer มาต่อใช่ไหมเอา trailer มาต่อเขาจะเรียกว่า släp เหมือนกันนะก็คือพ่วง แต่ว่าถ้าถอด trailer ออกไป อันนี้เขาเรียกว่า påhängsvagn ก็คือเป็นเป็นเหมือน เหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือน påhängsvagn อ่ะคือแค่แค่พ่วงเล็กๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ vagn อ่ะก็คือ เออหาคำไม่เจอนะแต่ มันต่างกันนะก็คือมี trailer มาเขาเรียกว่า släp แต่ว่าถอด trailer ออกเขาเรียกว่า påhängsvagn ก็คือเหมือนพ่วงตามเฉยๆไม่มีอะไรนะไม่มีของไม่มีอะไรพ่วงตามเฉย แต่ถ้าถ้าไม่ใช่ dolly แต่เป็นพ่วงเลยก็ชื่อว่าพ่วงนะเขาเรียกว่า släp trailer ก็คือที่มันถอดได้เห็นไหมที่รถรถลากรถหัวลากเขามาต่อได้เหมือนกัน หรือจะเป็น dolly นะครับ ก็เหมือนหัวลากนั่นแหละ แต่แค่เป็นรถพ่วงมาต่ออีกทีนะงงไหม งง <laughs> โอเค ไปหาที่นอนกันทุกคน ผมคิดว่าจะไปไกลที่สุดเท่าที่ไปได้นะ มีแค่ชั่วโมงสิบนาที น่าจะไปถึงลาโฮมอยู่นะครับ พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลย ดูตาราง ผมดูตาราง ที่จะได้ของต่อไปพรุ่งนี้คือ คิดว่าน่าจะได้ไปดอลแล้วนะ ไปกลางสวีเดนอีก แซ่เลยนะครับตรงที่เขาขี่สกีกัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะได้ไปตรงนู้นแหละ มีเยอะเลย มาดูกันดิว่าจะรอดไหม ผมไม่ค่อยชอบไปตรงนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีที่เอาพ่วงไว้นะครับ โอเคนะ โชว์รถโชว์รถขยันโชว์รถหน่อย เผื่อมี เอฟ ซี นะ Scania R สี่ สี่ห้าศูนย์ Scania R ดิ ไม่ใช่ R R แค่นี้เป็นสำเนียงสวีเดนนะครับ สี่ห้าศูนย์ มีชื่อผมติดไว้ด้วย เอามาแปะไว้เฉยนะเดี๋ยวคนจำไม่ได้นะ ผมคิดว่าจะสั่งใหม่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรดี ถ้าถ้าใครเห็นรถบริษัทผมเนี่ย สังเกตดูว่าผมมีป้ายชื่อไหมครับ ถ้ามีคำว่า เนี่ย A P P E อัปเปนะครับ ก็เป็นผมขับนะครับ ทักทายกันได้นะ ทักทายกันได้ ไม่รู้ว่าทุกคน ทุกคนอยู่บนถนนเยอะแค่ไหน หรือไปไปไหนมาไหนเยอะแค่ไหน แต่ถ้าเจอก็ทักทายได้นะ แบบอาจจะเจอขับรถก็เจออย่างงี้ก็ทักทายกันได้โบกมือหรือตีไฟสูงใส่ก็เออ ถ้าอยากโดนไฟสูงบาดตาก็ตีไฟสูงใส่ได้นะครับ โอเค ไปกันเลยดีกว่าเว้ย